มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาซิดเบ็ดครับ ได้ยินบ่าวกุ้งเพิ่นส่งข่าวไปว่ามีปลาดุกใหญ่ในสาเพิ่นครับปล่อยไว้โดนแล้ว บ่ได้ ตกบ่ได้หาบ่ได้กินจักเทื่อบอกว่ามาลองเอาปลาขึ้นมากินในอ้ายว่าซั่นว่า จัดให้เลย มื้อนี้มากับบ่าวกอบครับกำลังแต่งเบ็ดอยู่ เบ็ดฝาลัง
จักสิมานประมาณพี่น้อง
<laughs> รอลุ้นไปนำกันครับ นี่ใส่เป็นเหยื่อ น่องไก่ คำเดียวอิ่ม เต็มปากเต็มคำปลาดุกว่า มันสี่หาโลเลี้ยงปากมันใหญ่อยู่ เอาลุ้นไปนำกันครับ เดี๋ยว <laughs> ตัวท้อคนเหมือนตัวน่ะ
ปล่อยไปแล้วไปก่อน
ติดแล้วครับ เยอะไปยุ่นบ่ อือหือ พาโถ มาครับ
ตักตักตักเอ๊ะโอ้ย
เรียบร้อย
ลุดลุด
โอ้ มันดินโดนโทษ เนี่ย
ว้า
เสียงเสียด
มันกอมินหมดดิ
เออมันก้อนหนวดบ่วะ
เอาติดอีกรอบไหมครับ ดุกบ่
เพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนโอ้ไม่ดุกครับได้เพี้ยนอ๋อเซ่นี่ไปกัน ตัวนี้เตียวอยู่ ประมาณสามขีดกันพลาดกันพลาดครับโอ้ยว่าเสียวมาลามดุกได้เพี้ยนมาแทน
กันพลาด ตุนไม้ <laughs> ตุนไม้
ตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อน ถืออีกแล้วถืออีกแล้วครับรุ่นว่าได้อีหยังรอบนี้
ค่าไฟไพ่วะ
ส่งหนักๆมือครับ ของ มายองมาแยง ดุกติดมาให้ย่นชมเทียเดียวหน่อยหนึ่ง ไปแล้วบ่มาแล้ว
เนี่ยเขาอีก
เออ บิ๊กเลยแหละ ปิ้งปลาตะเพียนครับมื้อนี้โอ้ยพลาดเป้า ว่าจะได้ล้ำ ปลาดุกใหญ่แน่ก็ได้ครับ นี่ครับเราสิได้ย่างครับขอดเกล็ดออก แล้วก็บังที่ๆครับ บังที่ๆทำลายกลางมันครับปลาตะเพียนมันกลางหลาย ในตัวใหญ่เติบอยู่ดอก ไข่บ่มึงส่ง ได้ปลาหรอกห้าพุ่งกินกับตัวบัดนี้ สดๆจากต้นเลย
จบเกียร์บักฮวงกันเลย
เอา
บักฮวงนี่มันต้องมีวิธีได้เห็นมั้ย
วิธีอย่างอีก
มันต้องบิดแล้วเนาะ
โอ้บิดบกฮุงซื้อก็ได้ ผุนที่แรกวันสีได้ส้มผุน
สูงโพด
ไปเดาเดีย ปลาย่างครับมื้อนี้ เดี๋ยวต้องมีแนวห้องซะก่อนเนาะ มื้อนี้เราบ่มีหีบครับ ไม้ไผ่กาดเลย ห้องตามด้วยใบตองครับ ปลามันจั่งสิบ่ติดแล้วก็บ่เปื่อย เหยียบมาแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยครับ
เหยียบหยังแหน่ เกลืออย่างเดียว
เกลือ
จัดไป ข้างเลย เห็นว่าตัวใหญ่อยู่เด้อ บ่ได้อั่นปลาดุกก็ได้กินปลาตะเพียนอยู่ดอกครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ แม่ไข่พร้อมเบิ่งทรง เอาในการ สูตรนี้ก็สิหอมใบตองพร้อม บ่ไหม้ครับ บ่ถูกไฟโดยตรง สิค่อยสุกไปเรื่อย ใส่ได้ทั้งปลา หมู เป็ด ไก่ เนื้อ ได้เบิด นี่ครับ ฟดอ้ออ้ออ้อ พริกขิงครับบัดทีนี้ อืม
พูดนะ
นี่ครับ โอ้ย ทั้งขี้ทั้งไข่เป็ดออกมาแล้วพุ่นน่ะ
มาอย่างเด้ผมคือ
สุดยอดเลย
วันหอยอันเก้าบาทไม่เคยซื้อ
อ่า นี่ครับ สุกบ่ยากครับปลาตะเพียน
เนี่ยเนี่ยกำลังบาน
เอียงมานี่ โอ
เดี๋ยวก็เห็นว่าพี่น้อ้ง
ไปตัดใบตองได้คูลู่นางอัวมาติ
มาทานขนาด
เออ คูลู่ครับ คูลู่ ท้าวคูลู่นางอัว
มุกมุกมุก
หมกครับหมก อ๋อ คนหากินมาตอนนี้ไปตัดใบตองซื้อก็ได้มานำ ได้สองตัวบ่
สองตัวสองตัว เอ้ย
เอาใส่น้ำกัน เอาครับ ใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดเลย นอกก่อน้ำกัน บักเลนบักเลน เขียคืนเขียคืน เอาครับ ตำแบบบ้านๆเล่าๆเลยมื้อนี้ เขียเลี้ยงมาพร้อม มันสิเฟียนๆสมๆนะครับ เพิ่มมิติรสชาติหลายๆรสหลายๆชาติ หมากนาวครับ สดๆจากต้นเลย ปิดมาคาคิงเลยว่างั้นนี่ Certificate รับประกันความแซ่บ <laughs> ผงชูรสผงนัวครับ เอาน้ำตาลนำ
ใส่แตะมาเขา
นิดหน่อย ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว แบบนงๆเลยครับ original ตักมาแต่ไหเลยบ่ทันต้มพร้อม น้ำปลาครับน้ำปลา ยั่ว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  บักเลียนบอนใส่ประดับเลยครับต้องบีให้แตกนำจึงสิได้รสหวานๆอมเปรี้ยวมันออกมาครับ ใส่เส้นมาที่นี่ เส้นบักหุ่งครับ ย่ำเอาแต่หม่องใกล้ๆเปลือกเลยครับนี่เลยส่งสีเขียว เน้นกรอบๆ ตำให้เข้าเครื่องครับ ตำกินเองแต่กี้แต่ก่อนผู้เฒ่าพาตำนะครับตำจนเส้นมันยวบครับ มื้อนี้หากินนำร้านเขาเจ้าย้านแต่มันบ่กรอบ เขาเจ้าคอคนคนคนพอมันเข้าเคียงซื่อซื่อ ได้กรอบแต่ว่าบ่ บ่ถึงเครื่อง มาตื่มปลาแดกต้มบัดทีนี้ครับ ใส่เทิงต้มใส่เทิงบ่ต้ม ผักแป้นครับผักแป้น
รอเลย
สีเป็นสันประดับกัน
โคกหน่อยคนบ่มัน
อื้อหือ ได้การแล้วบัดนี้ เฮ้ยน้ำลายแตก โอ้วันสุมให้ครับไหม้แล้วไหม้แล้ว
โอ้ได้อยู่
ได้การแล้ว
เดี๋ยว
ปลาเป็นยางหอมอ่ะ อื้อหือ โอ้โห ร้อนๆเลยครับ สดจากเตาเลยครับขึ้นจากบ่อล่อลงเตา ปลาไปแล้วเหลือคูรู คูรูนางอ้ว มาเด้อบัดนี้พี่น้องเสียบๆเหมือนกันครับ เด็ดๆมานี่ พลาดไปหน่อยนึงว่าจะได้ลามปลาดุกโอ้ยหลุดตุ๊บมานึง
มันมินมันมินมัน
เออข้างข้าตะไทยคลิปนั่นมาแล้วว่า
ถือว่าเตรียมปาก
<laughs> เอามาเบิ่งไข่ปลาตะเพียนนี่ก็บ่ขี้ไล่ดอกเว้ย
เอ้ยเลี้ยงอ้อยห้อยพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ขี้ไล่ไปก็กันดอก เอาขออนุญาตบาดคำใส่ก่อนเปียงหนึงนะครับ ได้อรรถรสทั้งมันทั้งหวานทั้งขมนำกันเลย
อืม
อื้อหือ อ๋อลาบงัวเขียวเบาคุ้ม อืม พ่อเปิดร้านได้แล้วตัวนี้ แบบเลย เอาจำกีก่อน นี่ครับปลาธรรมศาสตร์เบิ่งรถเขียวเปื่อ อื้อหือ อำลำ
บ้านเพี้ย
อืม เพียเหรอนึกว่าเพียปลา ไม่การครับ
เอ้ย
อือหือ ไข่
เฮ้ย
บาดเน้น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 
อืม
สุดครับ
สุดยอดเลย
โอ้ข้อคือเหลี่ยมแมบยับดีใช่ปะ
เข้ากลางงานบ้าง
<laughs> ในการในการ
ลองเบิ่งเนี่ยกันนะ แล้วมีกลางแง้มมื้อนี่
เออกลางหน่อยถือขั้นไปแล้ว
อืม หวาน
หวานวะ แง่ปะขี้มันแตกเหรอ
บ่บ่
ว่าแง่ปะ เป็นเพียนะ
ดูมันหีแม่กัน
โอ
อืม้
ยของดีของดี
มันไปเลย
อืมคุยตามคงความ
โอ้ย
สุกบ่เลย
สุก หวานฉ่ำ แงกแงกแงก โอ้ไข่ไงตัวนี้ลอยอยู่ตะลุม อ๋อ นี่บ้าวกุ้งผู้มารุ่นนี่ยังไง บ้าวบอยมักขี่ครับ <laughs> เราอยากกินขี้แล้วก็เหรอครับ
ขมอำลำ
อืม หยาวันนะครับ อือหือ อำลำ ในการในการ มึงคำนี้แล้วเนี่ย เอามีเปียทั้งไข่เลยครับ สีสันสวยงามเลย <laughs> แซ่บครับ อื้อหือ
แดง
หวานหวาน
ก็เหี่ยมก็ โมหอไปตองคือ
อืม
ว่าบ่เผ็ดตำหู
เผ็ดกันน้ำกลนอยู่ดีได้หูได้หูได้หูผ้าหูผ้าอยู่ดิ นี่ครับเชฟผู้อยู่เบื้องหลังครับ เจ้าของสระครับ
อย่าขวางป่า
เจ้าของป่า เซ็งเลยมือนี่หลุดค่าถ่ายคลิปหลุดซ้ำ กัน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 ว่าถ่ายคลิปอาจจะบ่หลุดก็ได้ อาจจะตักส่วนขึ้นมาได้เลย วัตถุดิบของมื้อนี้สดใหม่สวนซุแนวครับเก็บจากหัวจากสวนปลาก็อยู่ในหนองในสา บรรยากาศบ้านๆยามแลง เป็นไงครูรู้นั่งกับเฮา ไหมแล้ว มวยเฮียลงนี่พร้อม เอาครับขูรูนางอ้วโอ้กำลังสีใหม่แล้วเอาในการแล้วครับ หอมหอม ลองซิมลองริมซิมรสเบิ่งเป็นยังไง
มีเห็นเป็ดนั่นนะกินความ
เอา
กินแม่นในข้าสา
มาก็มัดใส่ขวดโคกเลยแล้ว
อืม หอม
เอามา
อืม แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดอีกเนี่ย
มันแตกปุ
อืม
สุดจัดสุดจัด ตัวหนึ่งเป็นไง โอ้เพีย
มีแต่เพียแก
เพียล้วนๆเลย อือหือร้อย
ลอยตัวเตตัวเด็กว่ะ
ร้อย ร้อยมีร้อยร้อยมีอันนั้นไข่ให้มันน่ะ
มัน
มันบ่โอ้
ปลาเถือกเลย
อือหือ จากเพียเกียให้เพียอ่อนเลยครับนี่จังหวะนี้ ได้การเลยเอาตัวนี้บ่มีไข่ยังมีมันมาหน่อยหนึง แปะเข้าไป อือหือ เพียแก
ผมอำลำ
ยังบ่ย่อยอ่ะ <laughs> เอาเรื่องอยู่ ขมขม หญ้าริมตะฟังสา เลิกกันเลิกกัน คลิปนี้ก็เด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปหนึ่งครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทุกช่องทางครับผมใส่ชื่อเดียวกันเบิดบ่าวบอยซอยถี่ครับตั้ง TikTok YouTube และ Facebook ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับเป็นกำลังแห่งใจนะครับจะได้มาเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็ลาพาจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับเอามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ